สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมในช่อง Crypto Pass Diary อีกแล้วนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งฟังคลิปของผมเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ถึงวิธีการแลกเปลี่ยนนะครับ เหรียญ DEC SPS นะครับ ให้กลายเป็นเงินบาทนะครับ ที่เรทแลกเปลี่ยนนะครับ ดีที่สุด ค่าธรรมเนียมถูกที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะครับ คือเนื่องจากช่วงนี้เนี่ยมีคนได้เข้ามาโกงนะครับ ก็คือเข้ามาในกลุ่ม Facebook เนาะที่เราทำการแลกเปลี่ยนซื้อขายที่แบบเราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมอะไรเลยนะครับ เราแลกเปลี่ยนแบบ พี ทู พี กัน แต่ว่ามันก็มีคนที่แบบไม่หวังดี เนื่องจากราคาเหรียญมันขึ้นนะครับ แล้วก็กลุ่มเราเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่แล้วนะครับ กลุ่ม Facebook ของเรามันใหญ่แล้วมีคนรู้จักมากขึ้นนะครับ ก็มีพวกมิจฉาชีพนะครับ เข้ามาทำการหลอกนะครับ หลอกซื้อนะครับ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะตามตัวเขาได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แย่มากๆเลยครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่กลุ่มยังเล็กๆอยู่เนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนได้อย่างปลอดภัยมากเลยครับ ไม่มีคนโกงเลยนะครับ เพิ่งมีมาเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับ ก็เป็นเรื่องที่แย่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ถึงวิธีการนะครับ เอ่อ เรียกได้ว่าวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่เรทดีมาก คือก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ใช้วิธีนี้นะครับ ก็สามารถไปดูวิธีก่อนหน้านี้ได้จากคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเรทอ่ะมันไม่ดีเท่ากับเว็บนี้นะครับ คืออันนี้เนี่ยมีคนในกลุ่มนะครับ เขาได้มาทำการแบบแชร์ให้เรารู้นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้แชร์เป็นโพสต์เนาะ เขาแบบแชร์โดยการที่เขาไปตอบตามเอ่อโพสต์ต่างๆนะครับ ไปเม้นอะไรแบบนี้ แล้วผมก็แบบผมก็อ่านของเขาทุกเม้นต์นะครับ เพราะว่าเม้นต์ของเขาเนี่ยมีสาระมากๆเลย เดี๋ยวผมก็จะอาจจะแปะนะครับ reference ให้ใต้คลิปนะครับ ว่าเขาคือใครนะครับ คือแบบโหผมแบบยอมใจเขามากเลย เขามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมากนะครับ ก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยไปติดตามอ่านทุกเม้นต์นะครับ ทุกโพสต์ของเขาเลยนะครับ เพราะว่าแบบเป็นสาระจริงๆ คือเขาแบบสรุปทุกอย่างนะครับ ก็แปลเป็นภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ คือแบบเขามีความรู้ด้าน Splinterland แล้วก็ Hive Keychain เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าติดตามเขาเนี่ยก็จะมีความรู้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนอะไรได้เรทดีที่สุดนะครับ แล้วก็ทันข่าวเนาะ เดี๋ยวผมก็จะแปะ reference ให้นะครับ ว่าเขาคือใคร โอเคนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการแลกเปลี่ยนอันนี้นะครับ คือเพื่อนๆเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยทำการแลกเปลี่ยนผ่านทาง Binance Smart Chain นะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็จะเสียค่าธรรมเนียมเป็น บี เอ็น บี ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยแลกเปลี่ยนผ่านทาง Hive Keychain นะครับ ก็ที่ผมจะสอนนี้ก็จะเป็น Hive Keychain นะครับ ก็คือมันก็จะเสียค่าธรรมเนียมเป็น Hive เนาะ อ่า ซึ่งมันถูกกว่ามากๆเลยครับ คือ บี เอ็น บี เนี่ยหลายคนนะครับที่มีเหรียญน้อยเนาะ แล้วแบบไปแลกนี่ก็คือแบบมันแลกไม่ได้นะครับ มันต้องจ่ายค่าแก๊สแบบ สองพัน กว่าบาทหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คือผมไม่มั่นใจว่ากี่บาทนะครับ แต่ว่ามันต้องโอนค่าแก๊สไปก่อนเยอะมาก แต่วิธีนี้นะครับ เราไม่ต้องมีค่าแก๊สเลยนะครับ หมายถึงเราไม่ต้องเตรียมค่าแก๊สไว้ก่อนนะครับ แต่เรายังคงเสียค่าแก๊สนะครับ แต่ว่าน้อยมาก แล้วก็เสียแค่ ตอนที่เราโอนออกนะครับ โอนออกจาก Hive นะครับ ไป เอ่อทาง Binance เนาะมันจะมีขั้นตอนหนึ่งที่ต้องเสียค่าธรรมเนียม ซึ่งค่าธรรมเนียมเนี่ยไม่แพงนะครับ แค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์เองนะครับ คือถือว่าน้อยมากนะครับ แล้วก็สำหรับวิธีนี้นะครับ ก็จะเสียค่า Price Impact นะครับ Price Impact นี่คืออะไร มันก็คือเวลาเราแลกเปลี่ยนเนี่ย ราคามันขึ้นลงตลอดเวลาใช่ไหมครับ สมมุติเราตั้งใจว่าเราจะแลกหนึ่ง DEC นะครับ เท่ากับจำนวนหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ว่าราคาเนี่ยมันขึ้นลง Price Impact เนี่ยมันก็จะดูให้เรานะครับว่าถ้ามันเกินนี้เนี่ย ถ้าราคามันขึ้นลงเกินนี้เนี่ย มันก็จะไม่ซื้อนะครับ แต่ถ้าราคาขึ้นลงอยู่ใน rate ประมาณนี้เนี่ย มันก็จะซื้อให้เรานะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยไปแลกทางเอ่อแพนเค้กนะครับ หรือว่าทาง Warden Swap นะครับ ก็จะมีค่า Price Impact เนี่ยที่สูงนะครับ ก็คืออย่างต่ำที่สุดเลยก็คือ ศูนย์จุดหก นะครับ ที่ผมเห็นคนในกลุ่มเขามาโพสเนาะ จริงๆอาจจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ยังต้องเสียค่าธรรมเนียมเป็น บี เอ็น บี ซึ่งไอ้ตรงเสียค่าธรรมเนียมเป็น บี เอ็น บี ในการแลกเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าคนที่มีงบน้อยเนาะ ต้องโอน บี เอ็น บี เนี่ยมาที่เอ่อกระเป๋า MetaMask เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย สองพัน บาทนะครับ ซึ่งมันแบบมันเยอะเนาะ เทียบกับเงินในเกมที่เรามีอ่ะ แบบคือเราเล่นมาแทบตายแบบเราได้มาหลักร้อยหลักพัน แต่ว่าแค่ค่าธรรมเนียมที่เราต้องโอนเข้าไปก็ สองพัน แล้วนะครับ บางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ไหวเนาะ ดังนั้นเนี่ยในวิธีที่ผมจะสอนเนี่ยก็จะไม่ต้อง เสียค่าธรรมเนียมตรงส่วนนี้นะครับ เพราะว่ามันจะหักจาก เงินในเกมของเราเลยนะครับ เราก็มาดูกันเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะแลกให้ดูนะครับ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยครับ ก็ใส่จำนวนเหรียญนะครับ ที่เราจะแลกลงไปนะครับ แล้วก็เลือก wallet นะครับ ก็ไปที่ Hive Engine Wallet นะครับ แล้วก็ transfer out ออกไปเลยครับ อ่ะ แล้วก็ของผมเนี่ยมันชอบเด้งออกนะครับ คือถ้าผมใช้แบบ Windows อะไรแบบนี้ไม่เป็นนะครับ จะเป็นที่พวก Apple เนาะ ก็ถ้าใครมีวิธีทำให้มันไม่เด้งออกนะครับ ก็แชร์ให้ผมได้นะครับ ผมเนี่ยเป็นปัญหามากเลย อ่ะ หลังจากที่เพื่อนๆโอนไปแล้วนะครับ เงินของเราเนี่ยก็จะไปอยู่ในนี้นะครับ Hive Keychain อ่ะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่มี Hive นะครับ ต้องทำการสมัครก่อนนะครับ อย่าเพิ่งโอนสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ไม่งั้นเนี่ยเงินคุณอาจจะหายไปได้นะครับ อ่า แล้วก็ถ้าสมมุติใครเนี่ยที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไปดูที่คลิป อี พี สี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ อี พี สี่ ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็ให้ไปดูคลิป อี พี สี่ แล้วก็ทำการสมัคร Hive Wallet ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทำการซื้อขายแบบนี้สำหรับการสมัครเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากนะ แต่ว่ามันก็อาจจะงงๆหน่อยสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ให้ทำตามคลิป อี พี สี่ ได้เลยนะครับ อ่า พอเราโอนเงินออกไปเสร็จแล้วนะครับ เงินเราเนี่ยก็จะไปอยู่ใน Hive Keychain นะครับ อ่า อันนี้เนี่ยก็จะเป็นชื่อ ไอ ดี ของเรานะครับ ก็จะตรงกัน อ่า แล้วก็สำหรับเหรียญที่โอนเข้ามานะครับ จะอยู่ในโทเค็นนะครับ อ่า ก็จะอยู่ใน DEC นี่นะครับ นี่เห็นป่ะ หนึ่งพัน เหรียญที่เราโอนมาก็จะอยู่ในนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็ไปที่ Exchange นะครับ Decentralized Exchange ที่แลกเปลี่ยนนะครับ อ่า ซึ่งจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ของ เอ่อ Decentralized Exchange อันนี้ไว้ให้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาแล้วก็ทำการล็อกอินก่อนครับ ก็ให้พิมพ์ชื่อเราไปเลยนะ ชื่อในเกมเราเนี่ย อ่าแล้วก็กด confirm ครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นชื่อเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับ เราไปที่คำว่า pool เนาะ แล้วก็เลือกที่ swap นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเลือกเหรียญที่เราจะแลกนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีเหรียญ DEC อยู่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ แล้วเราก็มีเราจะแลกเป็นเหรียญ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะแลกเป็นเหรียญ SPS นะครับ ก็พิมพ์ไปว่า SPS เนาะ SPS คืออันนี้เนี่ยน่าจะ rate ดีกว่าที่ผมสอนไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คลิป EP สิบ เออคือ rate มันดีกว่าเนาะในคือผมไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะว่าผมแลกคนละเวลาหรือเปล่าแต่ผมแบบรู้สึกว่ามัน rate ดีกว่าอีกอันหนึงนะครับอ่าแต่ทีนี้เราเนี่ยจะไม่ได้แลกเป็นเหรียญเอ่อ SPS นะครับ รอบนี้เราจะแลกเป็นเหรียญ Hive นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าใน Binance หรือว่าใน Bitazza นะครับ มันไม่มีเหรียญ DEC กับ SPS นะครับ เราก็เลยแลกเป็นเหรียญ Hive นะครับ แล้วก็ผมอาจจะไม่ได้เลือกเป็นเหรียญเอ่อ USDT หรือ BUSD นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบมันมี price impact เยอะเนาะ มันเหมือนแบบเนี่ยมันไม่มี liquid liquidity pool นะครับ คือมันไม่มีเหรียญ BUSD พอให้เราแลกนะครับ ถ้าสมมุติแบบในนี้มันอาจจะมีประมาณ สิบ เหรียญแค่นั้นนะครับ สิบ เหรียญก็คือสมมติเราแลกไป ห้า เหรียญแล้วเขาอาจจะขึ้นราคาเหรียญนี้กลายเป็นแบบสองอ่ะเอาเป็นว่าผมอาจจะอธิบายไม่ค่อยเข้าใจครับ แต่เอาเป็นว่าแบบมันไม่ค่อยคุ้มแล้วกันที่จะแลกมันแบบมันมันไม่มีเหรียญพอให้เราแลกอะครับมันมีอาจจะมีแค่สิบเหรียญเราแลก DEC ไปไม่กี่เหรียญก็หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแลกเป็นเหรียญ Hive เนี่ยก็จะดีกว่าเนาะอ่ะเราก็ทำการแลกครับ พัน เหรียญอ่ะแล้ว Price Impact นะครับ เราก็เลือกได้ครับแค่ ศูนย์จุดห้าเองนะครับ คือถือว่าน้อยมากเลยนะ เราไปที่ Pancake อะไรแบบนี้ โอ้โห Price Impact กระจุยกระจายเลยนะครับ ก็อันนี้ ศูนย์จุดห้า ถือว่าคุ้มมากเลยครับแต่เราก็ทำการแลกเลยครับ อ่า แล้วก็เด้งออกนะครับ เพราะว่าเราจะกำลังจะทำธุรกรรมเนาะ เด้งออกทุกครั้งเลยนะครับ ผมเนี่ยรำคาญมากเลย แล้วก็รอนิดนึงนะครับ คือ Hive เนี่ยค่อนข้างจะช้าเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเงินของเรานะครับ ก็ไปดูได้ที่กระเป๋านะครับ แล้วก็กดไปที่โทเค็นนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราเนี่ยจะยังโอนเงินตรงนี้นะครับ ไปที่ Binance ไม่ได้นะครับ ห้ามโอนเงินตรงนี้นะครับ ไป Binance เด็ดขาดนะครับ โอนไปก็คือหายเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหรียญที่น่าจะเป็นเหรียญคนละ chain กันนะครับ คือผมไม่มั่นใจว่าถูกไหม แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่อยู่บน chain Hive นะครับ ก็คือถ้าโอนไป Binance เนี่ยมันน่าจะเป็น Binance Smart Chain เนาะ ถ้าโอนไปเนี่ยมันก็จะไม่มีเหรียญนี้นะครับ อ่า มันเป็นเหรียญ swap hive นะครับ มันไม่ใช่เหรียญ Hive เนาะ อ่า เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ เราก็ต้องทำการถอนเงินครับ ที่การถอนเนี่ยเราก็จะไปถอนที่อีก decentralized exchange หนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าถอนผ่านอันนี้เนี่ยจะเสียค่าธรรมเนียมนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราไปอีก exchange หนึ่งนะครับ เราจะเสียค่าธรรมเนียมแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า เราก็มาที่อีกอันนึงเลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อีกอันนึงไว้ให้เหมือนกัน แล้วก็ล็อกอินเลยครับ เหมือนเดิม Crypto Pass Diary นะครับ อ่า แล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ช่วย Donate DEC นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ อ่า ก็ทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อ่า ไปที่ wallet นะครับ แล้วก็กด withdraw นะครับ ทำการถอนนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเหรียญเข้าไปนี่ เรามีอยู่ สิบเก้า เหรียญใช่ไหมครับ เราก็ใส่ สิบเก้า เหรียญเข้าไปนะครับ อ่า ไม่รู้ว่าใส่หมดได้ไหมปุ๊บ อ่า ใส่หมดได้เลยนะครับ ก็คือคลิกที่ เอ่อ จำนวนเหรียญที่เรามีเลยเนาะ แล้วก็กดถอนนะครับ อ่า เด้งออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเราทำธุรกรรมนะครับ อ่า แล้วก็รอนะครับ อ่า ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้เหรียญ Hive จริงๆมาแล้วนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เนี่ย ก็เห็นไหมมันลดไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเสียค่าธรรมเนียมไป ศูนย์จุดสองห้า เนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเกิดไปแลกที่แพนเค้กอะไรแบบนี้ก็อาจจะเสียเยอะกว่าเนาะ แล้วก็ที่ที่สำคัญเลยก็คือเราต้องมีเหรียญ บี เอ็น บี ที่โอนเข้าไปด้วยนะครับ แต่อันนี้เนี่ยเราไม่ต้องโอนเหรียญ บี เอ็น บี ไปเพิ่มเลยครับ เราแบบจ่ายด้วยเหรียญ Hive นะครับ โอเค แล้วตอนที่แบบเรา swap อะไรอย่างนี้เราก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมครับ เราเสียแค่ตอนที่เราโอนออกเท่านั้นนะครับ โอเค แต่ว่าถ้าสมมุติแบบใครที่มีเงินเยอะนะครับ เอ่อ ไปทำผ่านแพนเค้กหรือวาเดนนะครับ ก็จะคุ้มค่ากว่าเนาะ อาจจะคุ้มค่ากว่า เพราะว่ามันเสียค่าธรรมเนียมเป็นรายครั้งอะ แต่อันนี้แบบเราเสียเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ ถ้าสมมุติเรามีเงินมีทุนน้อยนะครับ เราก็อาจจะทำวิธีนี้เนี่ยอาจจะคุ้มกว่านะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการส่งนะครับ เหรียญ Hive ไปที่ Binance ของเราเลยนะครับ แล้วถามว่า เออ แล้วเราจะส่งไปที่ username อะไรล่ะ อ่า อันนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไปทำการเข้าสมัครแอป Binance นะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่มีแอป Binance นะครับ ก็สามารถสมัครผ่านลิงก์ที่ผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็อยากจะให้ใช้ลิงก์ของผมเนาะ เพราะผมก็จะได้รับค่า reference เนาะ ได้รับค่าธรรมเนียมนะครับ ที่เขาแบบให้เรามาเนาะ เออ ก็ฝากทุกคนนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนผมก็อย่าลืมใช้เล็บของผมด้วยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่กระเป๋าเงินนะครับ แล้วก็ไปที่สปอต หลังจากนั้นนะครับ กดที่คำว่าฝากครับ แล้วก็มันจะขึ้นช่องให้เราพิมพ์นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า Hive ไปครับ แล้วก็คลิกตรงคำว่า Hive นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เลือก Network Hive นะครับ เสร็จแล้วก็เขาก็จะบอกว่าต้องใส่ทั้ง Memo เนาะ แล้วก็ Address นะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ตรงที่เขียนว่าที่อยู่การฝากนะครับ อันนี้เนี่ยคือ username ของเรานะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ อ่า โอเค พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็อย่าลืมใส่ Memo ของเรานะครับ ก็คือตัวเลข อ่ะ แล้วก็กดใส่จำนวนนะครับ ผมก็ขอไม่เขียนหมดนะครับ ก็เราก็กดส่งได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ คือ Hive เนี่ยมันค่อนข้างส่ง delay นิดนึงเนาะ ไม่เกิน สาม นาทีน่าจะได้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่เอาเหรียญ Hive เนี่ยไปขายเป็นเหรียญ บี ยู เอส ดี แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนแบบ พี ทู พี ได้นะครับ หรือถ้าสมมุติใครเนี่ยที่ไม่อยากแลกเปลี่ยนผ่าน พี ทู พี นะครับ เพราะกลัวโดนโกงอีกรอบนึง เราก็ทำการเปลี่ยนเหรียญ Hive เนี่ยเป็น บี ยู เอส ดี นะครับ แล้วก็โอนเหรียญ บี ยู เอส ดี เนี่ยไป Bitazza นะครับ ก็สำหรับแอป Bitazza เนี่ย ถ้าเพื่อนๆจะสมัครนะครับ ก็อย่าลืมใช้ลิงก์นะครับ ที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ผมก็จะได้ค่า reference เนาะ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆเนี่ยใช้ลิงก์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ช่องผมเนี่ยทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาอีกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ